จะเลิกคุยอะไม่ว่าเลยนะคะ ไม่ว่าเลย แต่บอกกันก่อนได้ไหมล่ะ หายอะเราก็เป็นห่วง นึกว่าตาย บอกทีว่าเออ ไม่อินแล้วนะ ว่าเออ ไปชอบคนอื่นแล้วนะ เออ bye bye อะเป็นไหม นิดเดียว ไม่ยาก จะเลิกคุยอะไม่ว่าเลยนะคะ ไม่ว่าเลย แต่บอกกันก่อนได้ไหมล่ะ หายอะเราก็เป็นห่วง นึกว่าตาย บอกทีว่าเออ ไม่อินแล้วนะ ว่าเออ ไปชอบคนอื่นแล้วนะ เออ bye bye อะเป็นไหม นิดเดียว ไม่ยาก จะเลิกคุยอะไม่ว่าเลยนะคะ ไม่ว่าเลย แต่บอกกันก่อนได้ไหมล่ะ หายอะเราก็เป็นห่วง นึกว่าตาย บอกทีว่าเออ ไม่อินแล้วนะ ว่าเออ ไปชอบคนอื่นแล้วนะ เออ bye bye อะเป็นไหม นิดเดียว ไม่ยาก จะเลิกคุยอะไม่ว่าเลยนะคะ ไม่ว่าเลย แต่บอกกันก่อนได้ไหมล่ะ หายอะเราก็เป็นห่วง นึกว่าตาย จะเลิกคุยอะไม่ว่าเลยนะคะ ไม่ว่าเลย แต่บอกกันก่อนได้ไหมล่ะ หายอะเราก็เป็นห่วง นึกว่าตาย บอกทีว่าเออ ไม่อินแล้วนะ ว่าเออ ไปชอบคนอื่นแล้วนะ เออ bye bye อะเป็นไหม นิดเดียว ไม่ยาก จะเลิกคุยอะไม่ว่าเลยนะคะ ไม่ว่าเลย แต่บอกกันก่อนได้ไหมล่ะ หายอะเราก็เป็นห่วง นึกว่าตาย